นะวันนี้นะ ประเทศเราเนี่ย มันควรที่จะพึ่งพาตัวเราเองได้ให้มากที่สุด เราเลิกหวังที่จะพึ่งรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติทำไมไม่หวังพึ่งรายได้จากนักท่องเที่ยวคนไทยนะ ผมไม่เข้าใจทำไมเราจะต้องหวังพึ่งรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยมีต้องหกสิบกว่าล้านคนนะ ผมเห็นแล้วผมอิจฉาชาวเวียดนามนะ เขาดูฟุตบอลกันโอ้โหเชียร์กันแน่นสนามใช่ไหม เขาทำได้เพราะอะไรเพราะประเทศเขาไม่มีโควิดระบาด ประเทศเราเนี่ยถ้าไม่มีโควิดระบาดประชาชนใช้ชีวิตตามปกติเราก็อยู่กันได้ ถ้าไม่มีไอ้เหี้ยไอ้ห่าเอาโควิดเข้ามาเนี่ยนะพวกประชาชนเราก็ไม่เดือดร้อนก็ใช้ชีวิตเราตามปกตินะ ผมก็เห็นตามห้างตามอะไรก็ค้าขายตามปกติ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน อะไรก็ทำแบบเพียงแต่มีบางธุรกิจที่เขาไม่สามารถส่งออกได้ เขาปิดกิจการ นะแต่ถ้าเรามีลูกค้าเป็นคนไทยเนี่ย มันก็ไปได้นะ ใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ถ้าโควิดเนี่ยโควิดมันไม่ได้เป็นโรคประจำถิ่นนะ นะครับเราช่วยกันจนทั้งในประเทศไม่มีเชื้อโรคแล้วเนี่ยเราก็น่าจะทำชีวิตเราตามปกติแต่มันมีไอ้เหี้ยที่เอาโควิดเข้ามาเนี่ยครับ ผมไม่สนใจนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วมึงไม่ต้องเข้ามาก็ได้ ใช่ไหมแต่ขอให้กูได้ใช้ชีวิตตามปกติ ถ้ามึงเอานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วกูต้องอยู่ด้วยความเสี่ยงอ่ะ คุณดูสิครับเวียดนามเนี่ย นะเขาใช้ชีวิตตามปกติเลยเพราะชีวิตประเทศเขาแม่งไม่มีโควิด เออใช่ไหมคุณดูสนามฟุตบอลโค้ชซิโก้เตะโอ้โหคนแม่งแอนไออาจจะเยียดเต็มสนาม เออ ใช่ไหม ฉะนั้น วันนี้นะบางทีพวกเราต้อง รู้ว่าปัญหามันคือเกิดจากเชื้อโควิดทำไงให้เชื้อโควิดในประเทศไม่มี มันไม่ได้เกิดจากลมไม่ได้เกิดจากฝนมันเกิดจากคน นะครับถ้าเกิดเราทำให้คนในประเทศไม่มีเชื้อเนี่ยเหมือนที่เราเคยทำมาได้เนี่ยนะเราชนะมาต้องสองครั้งแล้วนะ แต่ครั้งที่สามเนี่ยเพราะไอ้ระยำตัวหนึ่งเนี่ย ที่เอาเชื้อเข้ามาเผยแพร่แล้วแม่งตอนนี้ไปจนทั่วประเทศเนี่ย วันนี้เราต้องทำเนี่ยคือไม่ให้เชื้อมันขยายต่อได้ และคนที่เป็นเนี่ยก็ทยอยหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ใช่ไหมแต่อย่าให้ไอ้จังไรตัวไหนเอาเชื้อเข้ามาอีก เพราะว่ามึงเอาเข้ามาคนเดียวเนี่ยมึงที่ดูคนทั้งประเทศนะเดือดร้อนหมดเลยอ่ะ แล้วจะไม่ให้กูด่าได้ไง กูก็ไม่เข้าใจมันกูด่าเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรนะจะโดนข้อหาหมิ่นเจ้าพนักงานนะก็มึงทำเหี้ยกันนะ ทำดีกูจะด่าได้ไงอ่ะ เออ นะใช่ไหม งั้นผมเบื่อวันนี้ประชาชนก็ทำหน้าที่ เออ วันจังไรใครก็ไม่รู้ที่เอาเชื้อเข้ามาในตัวจังไรของแค่นี้นะผมไม่รู้หรอกว่าใคร แต่ไม่รู้ไอ้คนที่เอาเชื้อเข้ามาเป็นตัวจังไรมึงคนเดียวเนี่ย ทำประเทศนี้เดือดร้อนทั้งประเทศเห็นไหม โควิดเนี่ยเราสู้ไม่ได้เราชนะไปสองรอบนะ แต่รอบสามมันพังเพราะไงตัวเหี้ยหรือเปล่าล่ะ ดังนั้นวันนี้นะครับ เราต้องเริ่ม จากนี้ผมเนี่ยมีโอกาสช่วยคนนู้นนี้ก็ทำไปว่า เดี๋ยวช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผมสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยอย่างน้อยก็ได้ใช้จ่ายใช้สอย วันนี้คุณเห็นไหมรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะ มันหมดน้ำยาถึงขนาดต้องขอร้องประชาชนเนี่ยเอาเงินฝากมาใช้แล้ว ช่วยเอาเงินที่ฝากไว้มาใช้หน่อยจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ปัญหาคือประชาชนไอ้สัตว์กูใช้หมดไปแล้ว กูไม่เหลือเงินฝากแล้วนะ เห็นไหมนี่คือการสิ้นท่าของรัฐบาลไง หัวหน้าทีมเศรษฐกิจฝ่ายนะรัฐมนตรีที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ย บอกว่าให้ประชาชนช่วยเอาเงินฝากมาใช้หน่อย ทั่วโลกมีแต่บอกให้ประชาชนช่วยกันอดออมแต่ประเทศกูแม่งเฮ้ยวันนี้มึงช่วยทุบกระป๋องกระปุกออมสินนะเอาเงินมาใช้กันหน่อยครับ มันมีครับคือตอนนี้เงินมันล้นแบงก์ มีเงินล้นแบงก์ เงินของคนรวยอ่ะ ที่ไปฝากกันนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเบิกมาใช้ มันก็จะล้นแบงก์ แบงก์เองก็ตอนนี้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย เพราะไม่มีคนกู้ คนไม่มีปัญญาจะกู้ ธุรกิจก็ไม่มีปัญญาจะกู้ นะครับ ธุรกิจบางประเภทจะกู้ก็กู้ไม่ให้เขาอีก เพราะรู้ว่าเขาจะ เจ๊ง เขาอาจกำลังแย่ นั้นแบงก์ก็ไม่ยอมปล่อยเงินกู้ให้เขา แบงก์ก็จะปล่อยให้กู้กับไอ้คนที่มันมีเครดิตดีๆไอ้คนเครดิตดีๆมันก็มีเงินอีกมันให้กู้ทำเหี้ยอะไรเหมือนผมเนี่ย วันหนึ่งแบงก์โทรมาไม่รู้กี่รอบให้กู้กูจะกู้ไปทำส้นตีนอะไรล่ะตอนนี้ กูจะไปลงทุนทำส้นตีนอะไรตอนนี้นะ ใช่ไหมไอ้คนอยากกู้แม่งก็ไม่ให้กู้ ไอ้คนไม่อยากกู้แม่งก็มาเล่าหรืออยู่ได้ใช่ไหม บอกแม่งประเทศนี้แม่งนะความพอดีมันไม่มีเลย อ่ะนั้นเราต้องบอกว่า ทุกคนนะครับวันนี้เราทำหน้าที่ของเรา ผมเชื่อประชาชนไทยทำหน้าที่ของเราอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่ วันนี้รัฐบาลต้องทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนยืนได้ด้วยขาตัวเอง นะครับ แล้วเราจะหาใครมาเป็นผู้นำต้องหาคนที่เข้ามาเพื่อเสียสละ ประชาชนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด ผู้นำประเทศเข้ามานะชนชั้นปกครองเข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้ามาด้วยความเสียสละ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อกอบโกย นะคุณเข้ามาเพื่อรับใช้ประชาชน คุณจัดการเรื่อง ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้ประชาชน ให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดการระบบสาธารณสุข ระบบขนส่งสาธารณะ นะครับ ระบบการเรียนการสอนระบบการศึกษา ผมว่าขนาดนี้พอแล้ว ส่วนไอ้ที่แม่งจะไม่มีแดกช่างแม่งวัดเยอะ ใครไม่มีแดกก็ไปขอข้าววัดก่อนแล้วกันช่วงนี้แล้วก็หางานทำซะ นะแต่อย่ามารอให้รัฐบาลแจกอีกเลยครับ มันไม่ไหวแล้วครับเราไม่มีเงินจะแจกยังมีหลายคนยังเฝ้าฝันรัฐบาลจะเยียวยาครับเยียวยาควยอะไรครับ จะต้องเยียวยากันอีกนานขนาดไหน พอแล้วไอ้ชิบหาย วันนี้ไอ้การเยียวยาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนที่เขาลำบากก็ได้นะไอ้คนที่ไม่ลำบากมันได้ ใช่ไหมงั้นพอที่ไอ้คนที่แม่งเมื่อไรรัฐบาลเยียวยานะกูเห็นหนังหน้ามึงไอ้สัตว์มึง ถึงเขาไม่เยียวยามึงก็ไม่เคยอดตายชีวิตมึงไม่เคยทำงานเลย เกาะเขาแดกมาโดยตลอดอ่ะ บางคนเนี่ยแม่งไม่เคยทำงานมาตั้งนานนมเนแล้วแต่ช่วงที่เยียวยานี่สบายเลยมีเงินได้ใช้สบายสบายครับ เพราะตัวเองไม่เคยทำงานมาก่อนเลย ไปขอไปลงทะเบียนได้มา ไอ้เหี้ยแม่งทุเรศไหม ถ้าคนที่มันเดือดร้อนเนี่ยแล้วได้เนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่ไอ้พวกที่แม่งไม่เคยเดือดร้อนมาก่อนหรอกไอ้สัตว์พอช่วงเนี้ยช่วงโควิดระบาดแล้วมีการแจกเงินเยียวยาไอ้เหี้ยแม่งได้ แล้วมันยังเอามาคุยโม้ เยาะเย้ยเจ็บใจนะ เออฉะนั้นพอที่ไอ้โครงการเยียวยาส้นตีนแบบนี้ ถ้าแจกก็แจกแม่งทุกคนเลยมหาเศรษฐีก็ได้คนละห้าร้อยเท่ากันเนี่ยจบ แต่ไม่ใช่มาเลือกไอ้คนนั้นได้มาลงทะเบียนมึงรู้ได้ไงว่ามึงลงทะเบียนไอ้คนที่ลงทะเบียนไปแล้วมันเป็นคนที่ ที่แม่งเป็นคนที่ลำบากจริงๆอ่ะ ใช่ไหม ไอ้คน ที่แม่งได้ไปเนี่ยไอ้เหี้ยหลายคนแม่งโคตรสบายเลย ไอ้คนที่ควรจะได้ก็เสือกไม่ได้เนี่ยงั้นพอที่ไอ้มาตรการส้นตีนนี่นะยัดมาก นี่จะเยียวยาอีกแล้วไอ้ชิบหาย ไม่ต้องลงทะบงทะเบียนเหี้ยแล้วคนละครึ่งไอ้สัตว์ใครอยากแดกก็แดกใครไม่แดกก็ไม่ต้องแดกแค่นั้นเอง การที่มึงมีลงทะเบียนคนละครึ่งไอ้เหี้ยสินค้ามันแพงขึ้น นะ ยิ่งมึงให้ลงทะเบียนเหี้ยอะไรเนี่ยนะคนละครึ่งเนี่ยร้านค้าแม่งแอบขึ้นราคาเลยเพราะมันรู้ว่ามึงจ่ายเองครึ่งเดียว ที่เหลือรัฐบาลจ่ายเห็นไหม ประเทศนี้นะเฮ้ยมึงต้องมีสติกันได้แล้วนะไอ้สัส ทำไมไม่สอนให้ประชาชนช่วยเหลือตัวเองวะทำไมมึงชอบ ทำอะไรที่มันพิเรนพิเรนวะ ใช่ไหมมึงให้คนลงทะเบียนไอ้เหี้ยคนแม่งกูไม่อยากจะบอกคนรอบๆตัวกูหลายคนก็ไปลงทะเบียนกันหมดไอ้เหี้ยทุเรศ ผมเห็นคนขับรถเก๋งแม่งมาใช้จ่ายคนละครึ่งไอ้เหี้ยแม่ง บางคนลงจากรถอะไรนะรถ รถอันผาดอะ มาซื้อของนะแม่งสแกน ไทยชนะพ่องตาย มีคนบอกแจกทำเพี้ยอะไรทุกคน ก็แจกทุกคนนะคือมันก็ความยุติธรรม จะยากดีมีจนก็เอาไปคนละห้าร้อยจบอ่ะ มันก็โกงไม่ได้ไงแต่ถ้ามึงบอกลงทะเบียนมึงรู้ว่ามันลงกี่คนมันแจกจริงกี่คน แจกผีไปกี่คน โอนเข้ากระเป๋าตัวเองกี่คนรู้ไหมครับ วันนี้นะไอ้ที่มันทำเงื่อนไขต้องลงทะบงทะเบียนเนี่ยมึงจะลงทำพ่อทำแม่มึงครับ มึงก็ลงทะเบียนคนจนไปแล้ว แล้วทำไมแสดงว่าไอ้คนที่มันจนเนี่ย ทำไมมึงไม่แจกไปเลยล่ะเพราะมึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้ลงทะเบียนคนจนเนี่ยมันมีคนรวยไปลงด้วย คนรวยที่ไม่เคยมีระบบอยู่ในภาษีเนี่ยมันก็ สืบประวัติไม่ได้ แต่แม่งขับรถปิกอัพ ทำธุรกิจส่วนตัว ใช่ไหมไปลงทะเบียนคนจนใส่ทองเส้นเบอร์เริ่มเลย เออ ผมตอนนั้นจำได้เลยบัตรคนจนเนี่ยผมไปหาเสียงนี่นะ พอถึงเวลาสิ้นเดือนวันที่นี่ออกโอ้โหคนแม่งเหมารถกันมาเพื่อจะมาเบิกเงินกันมันไม่ได้ซื้อของนะไอ้เหี้ยเบิกเงิน บางคนแม่งเอามาเป็นปึ้งไง เออ นั้นผมเชื่อว่าพี่น้องชาวต่างจังหวัดก็เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะผมอยู่กรุงเทพนะ ผมลงไปเนี่ยผมไปเดินหาเสียงเนี่ยผมเห็นบางร้านเนี่ย ที่รับบัตรคนจนเนี่ย เอาพนักงานมาตั้งโต๊ะเลย แล้วก็มีชาวบ้านเข้าคิวรอกันที่หมายหมดใช่ไหม อ่า กดห้าร้อยเอาเงินสดไปสามร้อยอีกสองร้อยไปช้อปปิ้งในในบริษัทในร้าน มันเล่นแบบนี้ ชาวบ้านมาก็ขนบางคนแม่งถือมาดีเป็นสิบใบอ่ะ ก็เห็นอยู่ เออนะครับ มันนี่คือความจริงนะครับ สันดานคนไทยมันไม่รู้เห็นแก่ได้อยู่แล้วนี่ ถ้ากูได้ประโยชน์กูเอาหมดอ่ะ ไอ้หัวใจที่เสียสละ บางทีมันก็มีน้อย บางทีก็ทำความดีก็เอาหน้า ทำความดีเฉพาะช่วงที่มีกระแสช่วงมีกระแสคนแห่บริจาค โอ้ยจนเงินล้นทะลักแต่พอไม่มีกระแสดีครับ ตายเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหม เรามีกระแสเนี่ยโอ้อะไรแม่งคนกลัวตกกระแสขอได้มีส่วนร่วม อย่างน้อยเอาไปโม้ได้ไว้กูก็มีส่วนร่วมนะ แต่พอกระแสไม่มีแล้วตอนนี้แม่ง วันนี้นั้นบอกว่าคนเราทำหน้าที่เราเถอะ ทำมาหากิน แค่คุณทำมาหากินดูแลตัวเองได้คุณก็ช่วยชาติแล้ว คุณก็มีรายได้มาคุณก็เงินไปซื้อผักซื้อหญ้าเนี่ยพวกนี้คือการช่วยชาติอยู่แล้ว เงินก็หมุนอยู่ในระบบพี่น้องก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ทำมามึงซื้อไก่กูกูซื้อผักมึง กูซื้อปุ๋ยมึงมึงซื้อยาฆ่าหญ้ากูก็วนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันเคลื่อนไปเองได้ แล้ววันนี้นะในเมื่อมีโรคระบาดโควิดระบาดเนี่ย เราต้องทำให้ประเทศเราปลอดเชื้อ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อจากต่างประเทศเข้ามา จะต้องมีการคัดกรองคนอย่างเข้มข้น ตามชายแดนไม่มีการลักลอบแล้วนะทุกวันนี้ผมก็ยังเห็นนะบ้านผมอยู่ชายแดนจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ก็ยังเห็นคนไทยเข้าออกกันอยู่นะ ช่องทางเหี้ยอะไรทางบ่อนนั่นนะ ไอ้พวกผีพนันนี่แม่งก็เล่นกันชิบหายนะ นั้นจะเปิดบ่อนในประเทศแม่งไปเลยเปิดแบบถูกกฎหมายเลยนะแล้วก็ใครจะเข้าไปเล่นก็ตรวจเชื้อมันให้มันเล่นกันเข้าไป ใช่ไหมมันจะได้ไม่ต้องเข้าเข้าเข้าออกไงไอ้คนที่เอาเชื้อมาเผยแพร่ก็เป็นคนที่ทำธุรกิจบ่อนในกัมพูชาข้ามมาประเทศไทย เอาเชื้อเข้ามารอบนี้ไง มันถึงไม่ยอมเปิดเผยตัวสักทีไง มันไม่ยอมเปิดเผยไทม์ไลน์ไงว่าตกลงมึงเอาเชื้อมาจากใคร อ่า นั้นเราเนี่ยถ้าเราทำประเทศเราเนี่ยดูอย่างเวียดนามเนี่ยตอนนี้เขาปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ประเทศเขาเจริญรุดหน้าดูลีกฟุตบอลเขาเป็นครับ จ้างโค้ชต่างชาติวันนี้นะถ้า เอาตีไก่ได้ตามปกติเตะบอลได้ตามปกติเศรษฐกิจก็ดีแล้ว ชาวบ้านก็ได้มีการเคลื่อนย้ายนะครับไอ้คนมาตีไก่มันก็ต้องเติมน้ำมันรถมาซื้อข้าวซื้อปลา มีคนก็ไปดูกองเชียร์ตีกันเสียพนันมั่งอะไรมั่ง ใช่ไหมกลับไปเตะเมียเอา <laughs> ตีไก่ต่อใช่ไหมครับแต่ว่าประชาชนต้องทำกิจกรรมให้ตามปกติ ไม่ต้องมีวัคซีนผมยังไม่กลัวเลยนะ เออ นะ ไม่ต้องมีวัคซีนก็ได้ถ้ามันไม่มีเชื้อโรคเข้ามาจะเอาวัคซีนมาทำส้นตีนอะไร เออ งั้นช่วงนาทีนี้ก็ไอ้ปิดประเทศของก็ได้กูก็ไม่ว่าอะไรแต่อย่าให้ประชาชนต้องหยุดซุกหัวอยู่กันในบ้านเลยใช่ไหม ทำไงก็ได้มึงจะปิดประเทศก็ได้แต่ให้ประชาชนได้ออกไปทำมาหากินได้ไหม เดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้เอง แต่มึงจะมารอแต่ว่ารอวัคซีนวัคซีนแล้วให้ต่างชาติเข้ามาจะเข้ามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ เข้ามาแล้วประเทศกูวุ่นวายไม่ต้องเข้ามา เออ จนกว่าเราจะได้วัคซีนครบเออแต่เนี้ยมึงจะเข้ามาเข้ามาแต่ตอนนี้ประชาชนนะยังไม่ได้วัคซีนมึงจะไปเปิดประเทศทำเหี้ยอะไร วันนี้คือปิดแม่งไว้แบบนี้แหละมึงจะเข้ามาก็ต้องกักตัวกักแม่งเดือนนึงก็ได้มึงอยากมานะไม่ใช่ประเทศกูมึงกักตัวเดือนนึงนี่ เออ แล้วมึงอาจจะมึงฉีดวัคซีนแล้วมึงไม่เป็นก็จริงไอ้เหี้ยแต่ว่า มึงรู้ได้ไงว่ามึงแม่งไม่แพร่เชื้อ เชื้อโรคมีทั่วไปวันนี้ก็ ก็ยอมเจ็บปวดอีกครั้งนึงก็ล็อกดาวน์แล้วก็ ทำให้เชื้อมันลดลงเด้วันนี้ตายสิบห้าคนนะ เออ วันนี้ยอดติดเชื้อเกือบหกหมื่นแล้วนะยอดสะสมอ่ะคนเสียชีวิตร้อยหกสิบสามแล้วนะ คนป่วยหนักหกร้อยยี่สิบแปด คนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคน ที่ต้องใช้ช่วยเครื่องช่วยหายใจอยู่ตอนนี้ โรงพยาบาลสนามมีห้าพันกว่าคน โรงในโรงพยาบาลมีสองหมื่นกว่าคน ที่ยังรักษาตัวอยู่ยอดติดเชื้อวันนี้ทะลุหกหมื่นอยู่แล้ว ใช่ไหมขนาดเราเนี่ยนะ แม่งขนาดนี้ยังวุ่นวายกันนี้ถ้าเกิดแม่งยังไปไม่หยุดเนี่ยเราขึ้นมาเป็นวันละหมื่นวันละแสนขึ้นมาเนี่ยจะโกลาหลขนาดไหน ใช่ไหม งั้นวันนี้ต้องทำไงก็ได้เชื้อในประเทศมันหยุด ถ้าผู้ติดเชื้อลดลงเนี่ยไม่มีเพิ่มแล้วเนี่ย ก็มีแค่รอรักษาที่อยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งเดือนมันก็มันก็หายแล้วนี่ ใช่ไหมไอ้คนที่ติดอยู่เป็นหมื่นๆเนี่ยมันไม่ได้แสดงอาการ รอสิบสี่สิบห้าวันเหมือนผมเนี่ยไอ้เหี้ยตอนนี้มันตรวจก็ไม่เจอแล้วเจอแต่ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีแล้ว กักตัวมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ยผมยี่สิบวันแล้วมั้งเนี่ย จะไม่มีเชื้อเหี้ยอะไรมีคงตายหาแล้ว ใช่ไหมครับ นึกไม่ต้องผมผมไปตรวจจะไปตรวจทำเหี้ยอะไรวะนั่น ค่าตรวจสามสี่พันนี่แม่ง ผมไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะ โอเคผมเคยไปใกล้ชิดคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับคนติดเชื้อ ผมก็กักตัวเองมาเนี่ยนะกี่วันแล้วนะยี่สิบวันแล้วมั้ง ก็ไม่มีอาการอะไร ใช่ไหม มันถึงมันมีอาการนะสมมติผมได้ติดเชื้ออย่างป่านนี้ก็คงจะหมดแล้วมั้งเพราะมึงอยู่อะไรกูในตัวกูตั้งยี่สิบวันมึงไม่แสดงอาการสักทีเหรอ ผมสวอปไปแล้วนะครับ ผมสวอปไปแล้ว ผมสวอปไปรอบหนึ่งก็ไม่มีอ่ะ สวอปตอนวัน วันที่เท่าไหร่วันที่สิบใช่ไหม ที่ผมสวอปตอนที่ผมเล่าให้ฟังกันนะ ซึ่งเชื้อรอบนี้นะ มันแสดงอาการเร็ว นะติดเร็วแสดงอาการเร็วตายเร็ว ใครบอกว่าไม่อันตรายส้นตีนนี่ ไม่อันตรายเหี้ยอะไรตายเยอะขนาดนี้ติดเยอะขนาดนี้ ไม่อันตรายได้ไงใช่ไหมครับ คือก็ไปหลอกประชาชนอีกแล้วแต่ก็บอกเขาความจริงไปดิ นะสายพันธุ์แรกเริ่มอู่ฮั่นไม่อันตรายเท่าไหร่หรอก ตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักมันแต่ตอนนี้เชื้อมันพัฒนาตัวเองเนี่ยมัน เร็วขึ้นแรงขึ้น อายุน้อยขึ้นด้วย เห็นไหม เออบอกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะสายพันธุ์นี้นะ ติดเร็วก็จริงแต่ไม่อันตรายส้นตีนเนี่ยไอ้เหี้ยตายขนาดนี้เนี่ย นะ ติดเร็วขนาดนี้สัตว์ แล้วจะไม่อันตรายได้ไงวะ เออ ไม่บอกว่าไม่อันตรายได้ไงไม่อันตรายเหี้ยอะไรไม่ตายสิบห้าคนเลย นะสามวันนี้คนตายแล้วอะไรแล้วร่วมสามสิบคนนะสี่สิบคนนะ เออไม่อันตรายได้ไง